ถ้าแตกถึงหมื่นผมจะแก้ผ้าอาบน้ำนะผมเอาบ่นไปเอ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วกูได้แก้ผ้าอาบน้ำแล้วกู โอ้โหทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ย โอเคก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่ผมเฮียทองนะเช่นเคยนะครับผมนี่อยู่ในเว็บไซต์ <coughs> สล็อตโอเคนะครับผมก็ มาจัดเกมแค่ PG เหมือนเดิมผมก็มาเก็บคนป่าครับผมใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับผมกดเริ่มเกมไปเลยนะทุกคนนะ ก็จะไปใส่ไปเลยนะครับผมก็ทุนผมถือมา 2,400 ทุกคน เดี๋ยวจะเป็น20ก่อนนะ เดี๋ยวนี้ผมว่าผมจะกดไปก่อนนะเดี๋ยวอีกสักพักค่อยซื้อนะผมก็กดลองทดลองเซิร์ฟก่อนถ้าไม่ work ก็เปลี่ยนนะครับผมต้องเซิร์ฟก่อนนะผมบางทีเราไปกดซื้อเลยมันก็จะสุ่มเสี่ยงเกินไปนะครับผมมาไหมสวย10ขอก้อนเขียวมาหน่อยดิเอ้ยอุ้ยได้ต่อนะ400เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย <coughs> เฮ้ย900นะครับผมได้อยู่นะมา จัดต่อไม่รอเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเพิ่มเป็น40นะ60ซื้อ 3,000 จัดไปเลยครับผมนี่เห็นปะ วิธีการ ต่อยอดแบบ ไฮเทคนะครับผม ดิจิตอลไปเลยนะครับผมจัดไป8รอบ7รอบ โอ้โหคิวตกคิวตกโอ้โห ได้ต่อนะทุกคนคือสุดนะบอกเลยว่าถ้าแตก ถึงหมื่นผมจะแก้ผ้าอาบน้ำนะผมเอาบ่นไปเอ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วกูได้แก้ผ้าอาบน้ำแล้วกู โอ้โหทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้ย14,000นะครับผมป้าติโท อะไรครับเนี่ย แป๊บเดียวนะผมโอ้โห เหลือ5รอบเลยเหลือเลยนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวจะต่อไปเลยนะครับผม3รอบ2รอบ1รอบ เอ้ยโอ้โหมาอยู่นะ300เอาที่คิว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 โอ้โห ไปครับ A มา K ตกไหม K ตกโอเคสวย J J โอ้โห K เป็นไรครับผมได้อยู่นะ K โอ้ย เงินรางวัลนะผม 15,000 ซื้อไป 3,000 บวก 15,000 เลยบ้าบอโอ้ยพักนี้ดูฮอตจังวะ จัดไปครับ จัดไปครับโอ้ยช่วงนี้เกมแตกดีจริงนะผมทุกคน จัดกันได้เลยนะครับผม จัดกันได้เลยจัดกันได้เลยนะผมก็เดี๋ยวผมตัดเศษให้เหลือสัก 15,000 เลยปะสัก 15,000 แล้วกัน 15,000 ก็ถอนเลยนะครับผมพอเลิกนะครับผมก็อยู่ในตั้งงบไว้ในใจตัวเองด้วยนะครับผมเวลาการเล่นนะครับผมก็ ตั้งงบประมาณไว้ในจิตใจในหัวใจเลยนะผมว่าเราต้องการกำไรเท่าไหร่นะผมเพื่อที่ว่าเราจะไม่ได้ขาดทุนนะผมก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทุกคนแล้วก็ไม่แนะนำให้เล่นตามครับผมแต่ถ้า อยากจัดก็อยู่ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะผมวาร์ปนะก็ไปจัดกันได้ ไม่ว่ากันนะผมมา อีก5รอบนะครับผมจะไป2 ถ้ามานี่คือไปต่อนะครับผม4 3 2 2 1โอเค โอเคครับทุกคนก็สล็อตโอเคผมจัดให้ผมอีกแล้วนะ 15,000 นะครับผมก็เดี๋ยวผมขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืม อยู่ใต้คอมเมนต์นะผมเฮียกูจะพูดอะไร ว่าอยู่ใต้คอมเมนต์นะผมก็ใครมีเทคนิคอะไรก็แนะนำมันเข้ามาให้ผมเล่นได้ครับผมที่ช่องคอมเมนต์เลยนะผมก็จัดไปบ๊ายบายครับ